อันเนี้ย ยางกล้วยใช่ไหมเปื้อนมาตั้งหลายเดือนแล้วอะคือซักยังไงก็ซักไม่ออก แต่อันเนี้ยคือแช่แป๊บเดียวออกจริงๆอะ เป็นเปาตัวใหม่ที่เป็นแบบน้ำออกเสียงว่าเปาไมเซลลา สี่ เอ็กซ์ สูตรเข้มข้นสี่เท่า เขาบอกว่าฝาเดียวเข้มข้นสี่เท่า แค่แช่ไม่ต้องขยี้ คือแบบอยากโฆษณาให้เลยอะดูนะ ดูนะ ดูตอนแรกนะ อันนี้คือเมื่อกี้ลองขยี้แล้วออกก็เลยตื่นเต้นเนี่ย เดี๋ยวจะขยี้ แบบนั้น คอยดูนะ เนี่ยก็ค่อยๆจาง แป๊บนึง ถ่ายให้แป๊บนึง คือไม่นานขนาดนั้นอะ ดูดิ เห็นปะเนี่ย ค่อยๆออกแล้วอะดู ตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> ขำตัวเอง เห็นไหม ให้ดูข้างปกติ หมายถึงว่าแต่เดิมเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดูฝั่งที่เปื้อนตอนแรกนะ เนี่ยด้านในเหมือนกันไหม เหมือนกันแล้ว ทีนี้ ดูข้างใน แต่เดิมเปื้อนด้านหลัง คือดีใจมาก เพราะว่าปกติเสื้อเนี้ยคือต้องใช้บ่อยมากๆ แล้วพอซักออกเลยดีใจเวอร์วังมาก นี่ เห็นไหม ดูดิ ก็ไม่ได้ด่าง ขนาดนั้นดูดินะ เนี่ยก็เป็นรอยเพราะว่าขยี้แรงแหละ แต่ว่าก็ดีกว่า เลอะยางกล้วยตอนแรกอะเดี๋ยวไปพึ่งนะ จะรีบไปไหน เนี่ยให้ดูดีใจอะ เห็นปะเนี่ยหามาใช้กันนะคะทุกคน วันหลังจะไปลองกับพวกเสื้อสีขาวที่เราเก็บไว้ในตู้แล้วแบบเป็นรอยเหลืองอะค่ะ จะลองแช่ดูนะคะ อันนี้คือแช่ไปแป๊บเดียวจริงๆ ก็ขยี้เลยนะคะ ก็เลยต้องออกแรงนิดนึง เปาไมเซลล่า สี่ เอ็กซ์ นะคะ สูตรเข้มข้นสี่เท่า อันนี้เป็นไซส์ สี่ร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ใช้แล้วได้ผลยังไง มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ อันนี้น่าจะหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ นี่นะ
ซีเจ
อ๋อ โอเค รอบที่แล้วคือไปซื้อมาจาก ซี เจ แต่ว่าจริงๆ เซเว่นหรือว่า Big C Mini Lotus อะไรก็น่าจะมีขายนะคะ แต่ว่าร้านขายของชำนี่ไม่มั่นใจ ไปหามาใช้กันนะคะ แล้วอย่าลืมมาแชร์กันนะคะ ว่าใช้แล้วได้ผลยังไงบ้าง จ้า โอเค ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องรวมรีวิวในแบบของญาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ